ที่จังหวัดปัตตานี ที่นี่ไม่ได้มีแค่ทะเลสวย หรือวัฒนธรรมที่งดงามเท่านั้น แต่ยังเป็นบ้านของบ่อเลี้ยงปูธรรมชาติที่สร้างรายได้ สร้างอาชีพ และฟื้นฟูธรรมชาติไปพร้อมกัน
เกษตรกรนำบ่อกุ้งเก่ามาปรับเป็นบ่อเลี้ยงปูทะเล โดยใช้ระบบธรรมชาติเป็นหลัก น้ำทะเลไหลเวียน อากาศดี ปูโตไว แข็งแรง และปลอดสารเคมี
ลูกปูถูกเพาะจากศูนย์วิจัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เมื่อแข็งแรงพอก็ถูกนำมาเลี้ยงในบ่อแบบเปิด จนอายุประมาณ สี่ เดือน ปูขนาด สองถึงสาม ตัวต่อ หนึ่ง กิโลกรัม เริ่มขายได้ สร้างรายได้งามให้ชุมชน
การเลี้ยงปูทะเลที่นี่ไม่ได้ช่วยแค่เศรษฐกิจ แต่มันยังช่วยฟื้นฟูป่าชายเลน และระบบนิเวศชายฝั่งอีกด้วย คือคำตอบของคำว่า อาชีพที่ยั่งยืน